ไขมัน
ครับต่อไปจะเป็นการติดตั้ง ก๊อกน้ำอุ่น ยี่ห้อ แอสคาเทค รุ่น เอช ที สามสาม นะครับ มี เครื่องหมายอมกคือผลิตภัณฑ์มาตรฐานอุตสาหกรรมนะครับถือว่าเป็นสินค้ามาตรฐานจัดจำหน่ายนะครับจัดจำหน่ายโดย บริษัทนะครับบริษัท อ่าเรนโบว์และ WorldTec นะครับซึ่งอ่าสินค้าตัวนี้ผมสั่งซื้อที่ ลาซาด้า นะครับหรือ Shopee แล้วก็ ที่แอดไลน์ของบริษัทแล้วก็ Facebook ของบริษัทนะครับ ซึ่งวันนี้จะให้น้องครับมาติดตั้ง การใช้งานให้ดูเลยนะครับอ่าซึ่ง เขาบอกว่าติดตั้งไม่ยากนะครับเดี๋ยวก็ลองดูเพราะว่าการติดตั้งนี้เราจะใช้อ่าสายน้ำ อันเดิมเลยครับสายน้ำเดิมเพื่อมาพ่วงต่ออันนี้ได้เลยนะครับอ่าตอนนี้เดี๋ยวจะให้ อ่าน้องเริ่มทำการ นะครับติดตั้งอันนี้เป็นคู่มือการติดตั้งนะครับคู่มือการติดตั้งนะครับอันนี้รุ่น เอช ที สามสาม นะครับ S a s c a t e c นะครับ a s c a t e c นะครับอ่ารูปลักษณ์นะครับสวยงามนะครับแข็งแรงนะครับทนทานแล้วก็ไม่เป็นสนิมแน่นอนนะครับอ่ะตอนนี้เดี๋ยวให้น้องติดตั้งนะครับครับ ตอนนี้ก็ น้องช่างก็ได้หย่อนสายไฟลงไปเพื่อจะได้ไปเสียบเพื่อจะให้ใช้กระแสไฟฟ้าในการทำน้ำอุ่นนะครับในก๊อกในก๊อกก๊อกทำน้ำอุ่นเรานะครับ ซึ่งน้ำอุ่นนั้นมีประโยชน์มากๆเลยครับในด้านเกี่ยวกับไอ้ถนอมมือแล้วก็เกี่ยวกับล้างไขมันต่างๆและไม่ให้อุดตันในท่อตอนนี้เราเรามาทำอยู่ที่ อ่างอ่างล้างจานนะครับแล้วก็เราก็ล้างผักล้างอะไรด้วยนี้แต่หลักๆเลยคือน้ำอุ่นจะช่วยในการล้างไขมันนะครับเพราะทำให้ประหยัดน้ำด้วยนะครับประหยัดน้ำเพราะว่าน้ำเย็นมันก็ทำให้ไขมันนั้น จับตัวนะครับแต่น้ำอุ่นนี่ทำให้ไขมันนั้นละลายนะครับอ่าตอนนี้กำลังอยู่อ่า คล้องสายกับสายเดิมด้านล่างนะครับ ครับตอนนี้กำลังทำอยู่นะครับช่างน้องช่างกำลังทำอยู่ข้างล่าง สินค้าตัวนี้นะครับซื้อง่ายนะครับซื้อผ่านพวก ลาซาด้า แล้วก็ Shopee แล้วก็แอดไลน์ของบริษัทแล้วก็ Facebook ของบริษัทนะครับ บริษัท อัสคาเทค นะครับที่จัดจำหน่ายโดยบริษัทผ่านบริษัทเรนโบว์แล้วก็ บริษัท WorldTec นะครับ WorldTec นะครับ สั่งแค่สองวันก็ส่งสินค้ามาถึงแล้วครับนะครับสะดวกสบายนะครับ แล้วก็รูปลักษณ์ก็สวยงามนะครับ
จับไว้ก่อน
เอ่อเดี๋ยวจะจะต้องช่วยเขาจับนะครับโอเคครับ
จับ
ครับต่อไปก็จะเป็นการเสียบสายไฟฟ้าไอสายปลั๊กลงกันในตรงนี้แต่ ผมเน้นย้ำนะความสำคัญแล้วก็สิ่งสำคัญมากเลยคือต้องติดตั้งสายดินผ่านเบเกอร์นะครับแต่ตัวนี้เราทำเพื่อชั่วคราวเพื่อลองดูนะครับแต่ว่าอันนี้เราทำชั่วคราวจริงๆเน้นย้ำนะครับว่าอันตรายมากในการใช้ถ้าเกิดเราไม่ใช้สายดินผ่านเบเกอร์นะครับแต่เป็นการทดลองการใช้เราใช้อย่างนี้ให้ให้ดูก่อนครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเปิดเปิดน้ำนะครับอ่ะลองเปิดน้ำดิ แล้วก็อุณหภูมิเดี๋ยวตัวปรับอุณหภูมิ ครับครับตอนนี้เราเสียบสายไฟเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้เราจะเป็นการเปิดน้ำนะครับเปิดทางด้านซ้ายจะเป็นอ่าน้ำเย็นนะครับเปิดน้ำเย็น ครับถ้าเปิดด้านขวานะครับแสงไฟจะมีขึ้นจะจะเป็นน้ำอุ่นนะครับอันนี้เราตั้งได้ถึงอ่าห้าสิบองศานะครับ ตอนนี้น้ำน้ำเริ่มเริ่มอุ่นแล้วครับน้ำเริ่มอุ่นแล้วนะครับตอนนี้เราเราเราจะ อ่าใส่น้ำแล้วก็ ให้ให้น้ำมันขังดูแล้วแล้วดูอุณหภูมิมันนะครับ ความร้อนของน้ำตอนนี้ตอนนี้น้ำเริ่มเริ่มร้อนแล้วครับร้อนร้อนนะครับแต่เราถ้าเราใช้แรงนะครับน้ำมันก็จะร้อนช้านิดนึงแต่เราปล่อยไม่แรงมากน้ำจะร้อนไวครับ อันนี้ธรรมชาตินะครับเนี่ยเริ่มเริ่มร้อนแล้วครับ ถือว่านะครับ การใช้งานตัวนี้ก็ติดตั้งไม่ยากครับเพราะว่าใช้เวลา ไม่ถึงห้านาทีครับไม่ถึงห้านาที ตอนนี้เราก็เปิดน้ำอยู่นะครับโดยใช้อุณหภูมินะครับ สามารถตั้งได้สูงสุดได้ ถึง ห้าสิบองศานะครับร้อนสุดนะครับแต่มันอยู่ที่เราปรับตรงนี้ครับสามารถปรับได้ถึง จาก จากต่ำเข้าไปสูงสุดได้ถึงห้าสิบองศา นะครับน้ำก็แรงนะครับดูดูน้ำก็แรงครับน้ำแรง อันนี้ถ้าเกิดเราล้างจานนะครับมีคราบไขมันอะไรนั้นรับรองว่า อ่าสลายแน่นอนนะครับเพราะมีความร้อนนะครับ ครับตอนนี้ การปรับระดับน้ำตรงนี้ครับความร้อนถ้าเกิดให้อยู่น้อยลงตรงนี้มันก็จะทำให้น้ำร้อนนะครับตอนนี้ก็ ถือว่าน้ำร้อนเต็มที่แล้วครับเนี่ยมีเปลว